ช่วงท้ายของ How to Build ในวันนี้เนี่ยที่ผมจั่วๆไว้เกี่ยวกับเรื่องว่า ฝนฟ้ามาแล้วมันมีแหล่งที่มันเป็นที่ลุ่มแล้วก็เตรียมการรับน้ำกันแล้วเนี่ยนะครับบางแห่งก็เป็นทุ่งน้ำเจิ่งไปหมดแล้วมิติเก่าก็บอกว่าน้ำท่วมมาก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปขอเงินจากทางด้านของเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด ใครยังคงใช้มิตินั้นอยู่ก็ก็ตามสบายนะฮะ หาความสำราญกันได้แต่ว่าผมก็กราบเรียนว่าเราก็ได้ไม่ต้องเสียหรอกเพราะว่าเขาชดเชยในระดับที่ว่าไร่ละเป็นพันเท่านั้นเองเนี่ยนะพันกว่าๆนิดหน่อย นะฮะ ผมก็เลยพาท่านมาดูในเรื่องของการเลี้ยงปลาซึ่งวันนี้ผมเอามาเขาเรียกว่า battle กันเลยระหว่างปลากินพืชกับปลากินสัตว์ เพื่อที่ท่านจะได้ดูว่าเอ๊ะ ฉันถนัด อย่างไรหรือ ไอ้แถวใกล้ๆเนี่ยมันมีพันธุ์ปลาอะไรเพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยนะมันจะทำให้เราเราเกิดการตัดสินใจว่าเราจะทำอย่างไรกันดีไปดูกันก่อนนะฮะว่ามีความแตกต่างอย่างไรระหว่างการเลี้ยงปลากินพืชกับเลี้ยงปลากินสัตว์ครับเช่นครับ เวลาที่เราเลี้ยงปลาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเราก็จะนึกภาพดูว่าเอ๊ะเราขุดบ่อไปแล้วหมายถึงมิติของการเลี้ยงปลาในบ่อหรือจะเลี้ยงปลากระชังก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะฮะมันก็อาจจะแยกในเรื่องของลักษณะการเลี้ยงอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยในตำราของพวกการประมงเนี่ยนะเขาก็จะบอกว่าเวลาเลี้ยงปลาเนี่ยเขาแยกตามในลักษณะของอาหารปลาครับก็คือเขาแบ่งเป็นปลากินพืชกับปลากินสัตว์ครับปลากินสัตว์ชัดๆเลย คือพวกปลาดุกนึกออกไหมปลาดุกปลาช่อนก็ใช่นะครับนะฮะปลากินสัตว์ปลากินพืชชัดๆเลยปลานิลนะชัดๆเลยปลาสลิดนะฮะหรือจะเป็นพวกปลาตะเพียนแต่เดี๋ยวนี้ก็คนก็ไม่ค่อยจะเลี้ยงปลาตะเพียนกันเพราะก็บอกว่าราคามันไม่ค่อยจูงใจปลาตะเพียนก็เลยเป็นการเลี้ยงตามฤดูกาลคือเลี้ยงในช่วงหน้าฝนปนกับปลาข้าวหรือว่าเป็นบ่อที่เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงแบบหมุนเวียนกันไปตลอดเพราะฉะนั้นปลากินพืชกับปลากินสัตว์มีความต่างกันในเรื่องของอาหารเนี่ยชัดเจน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลในเรื่องของการบริบาลในเรื่องของเอ่อการป้องกันโรคต่างๆให้กับปลาเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าปลากินสัตว์เนี่ย มันจะทำน้ำสกปรกมากกว่าปลากินพืชอันนี้ชัดเจนครับท่านไปดูได้เลยเวลาที่ท่านเลี้ยงปลาที่มันกินพืชเนี่ยนะฮะมันก็จะเขาเรียกว่ามิติแห่งการที่จะต้องไปเคลียร์บ่อในระหว่างเลี้ยงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีไม่ว่าเราจะเลี้ยงปลานิลไม่ว่าจะเลี้ยง ปลาที่เป็นเอาอย่างปลาสลิดอย่างเงี้ยนะฮะปลาสลิดเนี่ยน้ำแทบจะใสเลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ค่อยเห็นภาพอะไรต่างๆที่มันเป็นเป็นเหมือนจะก่อให้เกิดพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆเพราะปลาสลิดเนี่ยอย่างเขาเลี้ยงกันแถวบางบ่อบางปลาบางพลีสมุทรปราการเนี่ยนะฮะ ก็คือพอถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะ ก่อนจะลงปลาเนี่ยเขาก็จะมีพืชเนี่ยขึ้นเต็มเลยแล้วก็จะตัด เพื่อให้พืชเนี่ยมันจมลงไปในน้ำแล้วมันก็เขาเรียกว่ามีการย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นี่แหละครับจุลินทรีย์ธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้ไอ้ต้นไม้ที่อยู่ในบ่อเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าสร้างแพลงก์ตอนขึ้นมาหรือว่าเกิดการย่อยสลายบางส่วนแล้วก็จะปล่อยปลาเลี้ยงไป ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการประหยัด อาหารเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยบรรดาผู้ผลิตอาหารปลาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารปลากินพืชหรือปลากินกินสัตว์นี่นะ ก็จะเป็นอาหารเม็ดเนี่ยเข้ามาด้วยแต่ปลากินพืชเนี่ยมันจะ save อาหารเม็ดไปได้เยอะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเอาหญ้าในบ่อเนี่ย มาให้กับปลาได้โดยเฉพาะยิ่งปลาสลิดเนี่ยนะครับนะคราวนี้มันก็คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าปลากินพืชเนี่ยการทำให้น้ำเสียเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยเวลาที่เขาเคลียร์บ่อในการที่จะทำหรือลงปลากินพืชอย่างเช่นปลาสลิดกับปลานิลเอาผมมองภาพเห็นชัดเจนก็แล้วกันปลาสลิดกับปลานิลเนี่ยนะครับ เออเขาจะเคลียร์ครั้งเดียวแล้วก็เลี้ยงไปจนกว่าจะเก็บจับมา ทีเดียวเลยปลาสลิดนี่ก็อาจจะเคลียร์ทีเดียวแล้วจบเลยแต่ปลานิลเนี่ยก็อาจจะเลี้ยงแล้ววนไปเรื่อยๆคือหมายความว่า เอ่อเอาอวนตาขนาดที่ต้องการจะจับ เป็นปลาใหญ่ก่อน แล้วก็ปลากลางก็เลี้ยงไว้เพื่อมันโตเป็นปลาใหญ่ปลาเล็กก็จะขึ้นมาเป็นปลากลางแทนคือหมายความว่ามันจะมีหลายไซส์อยู่ในบ่อเดียวกันแต่ปลาสลิดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมิติของมันก็คือไซส์เดียวจบไปเลยนะฮะก็คือหมายความว่าหกเดือนห้าเดือนหกเดือนเลี้ยงก็จบไปเลยอันนี้คือตระกูลปลากินพืชไม่ต้องเขาเรียกว่า save หรือว่าไม่ต้องระวังเรื่องของโรคจากสิ่งแวดล้อมเพราะอะไรเพราะว่าอาหารปลากินพืชเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาหารธรรมชาติก็คือพวกที่เป็นพืช หรือว่าหญ้าต่างๆที่อยู่ริมที่อยู่ในบ่อแล้วก็ตัดอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะฮะ หรืออาหารเม็ดก็ตามแต่มันไม่ค่อยทำให้น้ำเสีย แต่ปลากินสัตว์เนี่ยอันนี้ต้องระวังเพราะว่า อาหารของปลากินสัตว์เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งปลาดุก มันมักจะทำให้น้ำเสียฮะ โดยเฉพาะยิ่งปลากินเนื้อสัตว์เนี่ยคือปลาดุกเนี่ยเราผมผมฉายภาพเห็นชัดๆก็คือปลาดุกเนี่ยนะฮะ เอ่อคนเลี้ยงเนี่ยร้อยทั้งร้อยที่เลี้ยงปลาดุกเป็นอาชีพนะไม่ใช่เลี้ยงแบบ สนุกสนุกไปครั้งๆแล้วก็เลิกกันไปอะไรเงี้ยนะ พวกเลี้ยงปลาดุกเป็นมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ใช้อาหารที่เป็นอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะใช้อาหารสดด้วยครึ่งหนึ่งหรือค่อนหนึ่งด้วยซ้ำไปหรืออาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอาหารสดและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอาหารเม็ดอาหารเม็ดกับวันที่กินบ้างวันเว้นวันหรืออาจจะเฉพาะตอนเช้าแต่อาหารสดเนี่ยจะต้องกลางวันเย็นเลยคือหมายความว่าสามมื้อเนี่ยอาหารสดสองมื้อแล้วอาหารเม็ดเนี่ยแค่มื้อเดียวหรือบางทีวันทั้งวันไม่มีอาหารเม็ดเลยมีแต่อาหารสดอาหารสดของปลาดุกคืออะไรรู้ไหมฮะ คือ เครื่องในไก่ คือนะฮะของเหลือจากอุตสาหกรรมไก่ อาจจะไม่ได้เฉพาะเครื่องในนะอาจจะเป็นโครงอาจจะเป็น เนื้อบางส่วนที่ที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยนะครับ แต่เขาไม่ได้ทิ้งนะเขาก็ขาย เจ้าของบ่อปลาดุกเนี่ยเขาก็จะไปเหมามา มากันเป็นรถกระบะเลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็มาเข้าเครื่องบดแล้วก็บดให้กินนะฮะแล้วก็บดให้กินตรงนี้สำคัญเพราะว่าหมายความว่าถ้าเกิดว่าปลากินไม่หมดน้ำมันเสียง่ายโรคเกิดขึ้นกับปลาง่ายเพราะฉะนั้นปลาที่กินเป็นปลาเขาเรียกว่ากินสัตว์เนี่ยนะฮะ เราควรจะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดของน้ำไว้พอสมควรโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าท่านท่านเอาอาหารสดคือบรรดาไส้ไก่หรือข้างในไก่เนี่ย บดแล้วก็ให้ปลาดุกกินน่ะหรือปลากินสัตว์กินเนี่ย ท่านควรจะต้องเอาจุลินทรีย์อย่างซินไบโอติกของ ที พี ไอ เนี่ยผสมลงไป หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ผสมเลย ผสม จะผสมเอาไว้หรือผสมสดให้กินตอนนั้นก็ได้เหมือนกันเพื่อที่จะทำให้ลำไส้ของมันย่อยง่ายพอย่อยง่ายน้ำมันก็เสียน้อยลง เขาเรียกว่าแต้มต่อในการที่จะบำบัดน้ำหรือว่าความมีอายุยืนของปลาเนี่ยมันจะง่ายขึ้นส่วนปลากินพืชไม่น่ากังวลเท่าไหร่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ปลากินพืชก็สามารถเอาซินไบโอติกของ ที พี ไอ ซินปลานะ ผสมกับอาหารเม็ด ให้กับปลากินได้เหมือนกันหรือ ใช้ชนิดที่เรียกว่าเป็นไบโอแซนเพื่อบำบัดน้ำเสียไปในตัวด้วยและสร้างจุลินทรีย์ให้กับปลากินพืชในบ่อนั้นด้วยในขณะที่ปลาอยู่ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปลากินพืชหรือปลากินสัตว์สามารถใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ในการเลี้ยงสัตว์น้ำอย่าง ซินไบโอติกได้เป็นอย่างดีไปจนถึงอะควาไปจนถึงไบโอแซนไปจนถึงฮิวมัสบ่อกุ้งบ่อปลาอันนี้ก็แนะนำท่านไว้ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงปลาชนิดไหนจุลินทรีย์จาก ที พี ไอ ช่วยได้ครับ ปลากินพืชก็เลี้ยงสบายๆนะครับนะฮะ ต้นทุนก็ไม่ต้องสูงอะไรมากมายนักเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเรื่องของการบริหารจัดการก็จะง่ายกว่าแต่ราคาจะถูกกว่านะครับนะราคาจะถูกกว่าแล้วก็ให้ผลผลิตต่อไร่ก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วปลากินพืชเนี่ยก็จะให้ผลผลิตต่อไร่ที่มันน้อยกว่าด้วยเนี่ยนะครับนะสบายกว่าแต่ให้ผลผลิตหรือผลกำไรเนี่ยน้อยกว่าในขณะที่ปลากินสัตว์เนี่ยก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะก็คือว่าได้ผลกำไรที่ดีกว่าแล้วก็เขาเรียกว่า น้ำหนักปลาที่มากกว่าแต่ปลากินสัตว์อาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคนะครับ เรื่องของโรคในปลากินสัตว์เนี่ยอาจจะอ่อนไหวมากกว่าปลากินพืชนะครับเอามาว่าเรื่องของเรานะผมพาท่านไปดูพันธกิจของรายการ How to Build ของเราในทุกสัปดาห์นะครับนะวันที่สองของสัปดาห์ก็คือวันศุกร์นะฮะซึ่งจะจะไปรีรันเทปอีกทีในวันเสาร์อาทิตย์ก็แล้วแต่นะฮะแต่ทางสะดวกนะของทางสถานีแต่ศุกร์นี้เนี่ยฮะหรือปลายสัปดาห์นี้ผมก็จะพาท่านไปที่ศูนย์วิจัยเกษตรอินทรีย์เคมีไร้สารพิษอยู่ที่ถนนพระรามเก้าและแน่นอนครับนะเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ ของ ที พี ไอ นั่นก็คือว่า ปกตินะที่ตรงนั้นเนี่ยห้าสิบไร่นะคุณนะ ถ้าทำเป็น เอ็กเซ หรือว่าขึ้นเป็นตึกชั้น สูงขึ้นเนี่ยนะหรือแม้แต่พื้นราบก็ตามแต่เนี่ยนะ คุณว่ามันต้องได้กำไรต้องกี่ล้านนะนะฮะแต่ ซี อี โอ ของ ทีพีไอ บอกว่าอันเนื่องมาจากที่ว่าเราผลิตสินค้าให้กับเกษตรกรในราคาย่อมเยาจับต้องได้และก็ให้เกษตรกรนั้นมีผลกำไร เราก็จะต้องมีแหล่งที่จะต้องทดลองผลผลิตของเรา ตรงนั้นเป็นแปลงทดลองเกษตรอินทรีย์เคมีไร้สารพิษแน่นอนครับปุ๋ยแม้แต่กำมือเดียวก็ห้ามใช้สารพิษสารเคมีต่างๆยาฆ่าแมลงที่มีพิษฮอร์โมนต่างๆต่างประเทศไม่เอาเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราล้วนๆเลยสารปรับปรุงดินปุ๋ยเม็ดปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงน้ำส้มควันไม้สำหรับพืชนะห้าอย่างนี่นะครับ เป็นการยืนยันว่าเราสามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ของนอกเราสามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ของสังเคราะห์ว่ากันอย่างนั้นวันนี้พาท่านไปดูเรื่องของการนะครับนะฮะ ปลูกนะฮะผักที่เรียกว่านะฮะ เป็นนะฮะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วๆไปมักจะปลูกในช่วงของ ฤดูหน้าหนาวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันไปดูกันครับ
ช่วง งานวิจัยศูนย์เกษตรชีวอินทรีย์ เคมีไร้สารพิษ การปลูกพืชผักกาดขาว ข้อมูลจำเพาะของผักกาดขาว พืชสามารถเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็นพืชชอบแสงแดด เจริญเติบโตได้ดีในช่วงอากาศค่อนข้างเย็น ดินที่เหมาะสมในการปลูก คือเป็นดินร่วนปนทราย มีอินทรีย์วัตถุมาก สามารถอุ้มน้ำได้ดี ค่า พี เอช ดินที่เหมาะสมในการปลูกคือ หกจุดศูนย์ ถึง หกจุดแปด สภาพแปลงปลูกสาธิต ปลูกในกระบะพื้นที่ แปด ตารางเมตร ลักษณะดินที่ใช้ปลูกเป็นดินเหนียว น้ำซึมผ่านได้ยาก ดินมีค่า พี เอช หกจุดห้า ขั้นตอนการปลูก การเตรียมดิน ใส่สารปรับปรุงดินซิลิก้า บวกกรดซิลิคอน ห้า กิโลกรัม โรยโดโลไมต์ บวก พี เอช สิบสอง บวกหินภูเขาไฟ อย่างละ สิบ กิโลกรัม แล้วพรวนดินคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ปุ๋ยถ้ำค้างคาวผง สิบ กิโลกรัม แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นรดด้วยน้ำส้มควันไม้ บวกปุ๋ยเขียว อย่างละ สิบ กิโลกรัม พรวนดินตากแดดทิ้งไว้ หนึ่ง สัปดาห์ การปลูกและใส่ปุ๋ยบวกน้ำส้มควันไม้ สามารถปลูกได้ทั้งการหยอดเมล็ด การหว่านเมล็ด และการเพาะกล้า เมื่ออายุได้ สิบถึงสิบห้า วัน ใส่ปุ๋ยถ้ำค้างคาว ห้า กิโลกรัม ให้ปุ๋ยโดยใช้ปุ๋ยเขียวผสมน้ำ ในอัตราส่วน หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยให้ปุ๋ยทุกๆ สาม วัน ให้ปุ๋ยทางใบโดยใช้ปุ๋ยม่วง อัตราส่วน หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นทุกวัน ฉีดสารป้องกันแมลง โดยใช้น้ำส้มควันไม้ ในอัตราส่วน สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกวัน อายุเก็บเกี่ยวของพืชปลูก และผลผลิตที่ได้ อายุเก็บเกี่ยวประมาณ สามสิบ วัน ให้ผลผลิต หนึ่งจุดเจ็ดหก ตันต่อไร่ หรือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ด กิโลกรัม ต่อตารางเมตร ช่วง งานวิจัยศูนย์เกษตรชีวอินทรีย์ เคมีไร้สารพิษ
ทั้งหมดนี้คือ How to Build เทคนิคเกษตรทำได้จริงทำได้ดีทำได้ด้วยความมุ่งมั่นด้วยผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ทีพีไอ และจำเอาไว้นะครับว่าถ้ามุ่งมั่นท่านจะทำได้และถ้าท่านตั้งใจท่านจะสำเร็จนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับนะสัปดาห์ต่อไปก็มาว่ากันต่อนะครับสัปดาห์หนึ่งสองวันนะครับวันพฤหัสกับวันศุกร์วันนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ